ครับวันนี้ก็ชวนมาเบิงเขา ในหน้านะครับบ่ได้เข้าสวนมันพี่น้อง ก็เลยมาเอ่อเลาะเบิง หลังจากที่ได้ตัดไปแล้วนะครับ ตัด ตอนนี้กำลังได้ตัดตัดได้เที่ยวหนึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัด นะครับ อ่าเอิ้นนังตัดเพื่อ เพิ่มผลผลิตเพิ่นว่า นะครับ เพิ่มจังไดผลผลิต นะครับ เออตัดแค่ตัดต้นเขาซื่อๆคือที่เพิ่มผลผลิตเรื่องคนเพิ่นว่า นะครับบัดมองอื่นเขาบ่เห็นตัดถ้าบ่ตัดก็บ่เป็นหยังครับ ก็แล้วแต่ถ้าเฮาบ่ตัดเฮาก็ใส่ปุ๋ยเฮาก็ใส่ปุ๋ยหลายขึ้นแน่นะครับถ้าบ่ตัดนี่ ถ้าเฮาตัด นี่บ่ครับเห็นบ่เฮาตัด หนึ่งสิเฮ็ดให้ลำต้นแข็งนี่ครับเฮ็ดให้ลำต้นแข็ง นะครับ สอง อ่า ใบสิวนานะครับใบสิวนา เวลาเพิ่น แท่งดอกออกร่วงตั้งท้องนะครับ อ่าก็สามารถใบสามารถรับแสงได้ใบก็สามารถรับแสงได้เต็มที่ครับพี่น้อง นะครับ ห่วง ต้นเขาเพิ่นแข็งโตนะครับ กสิบ่พาม่านลม นะครับบ่ลมในขณะที่ตั้งท้องแล้วก็บ่พาร่วงลม นะครับต้นเขาสีแข็งนะครับ อ่าต้นเขาสีแข็งพี่น้อง เพิ่นจะเอิ้นว่ารับผลผลิตแข็งแล้วเป็นจังไดบัดนี้การเกี่ยว นะครับ อาการเกี่ยวเพิ่น ถ้าเขาบ่ล่ม เวลารถมาเกี่ยวคู่มือนี่ใส่ใส่รถเกี่ยวพี่น้อง มันกว้างใหญ่ไพศาลปานนี้บ่ได้ใส่คนเกี่ยวเนาะครับเนาะ คู่มือนี่ใส่รถเกี่ยว พอเวลารถมาเกี่ยว นะครับ เพิ่นก็สามารถตัดร่วง ที่ยืนอยู่นะครับ การลนการล่วงของเมล็ดข้าว ก็สิบ่ค่อยล่นพี่น้อง ถามว่าล่นบ่ล่นครับแต่จะบ่ล่นหลายคือ ข้าว นอนดินนะครับข้าวล้มนอนดิน นอนไปกับดินนี่ ถ้ารถมาเกี่ยวเขาก็ต้องเกาะแม่นบ่ครับ เขาก็ต้องเกาะแบบแห้งนะครับ เพื่อสิดึงห่วงขึ้นมานะครับ ประเทศให้เขาเฮานี่ลน ลนหลายเลยนะครับ ปีต่อไปแทบบ่ต้องหว่านก็ได้พี่น้อง นะครับผมถึงว่า หว่านข้าวเพิ่มผลผลิตนะครับ ลำต้นเพิ่นก็สิแข็งแรงเป็นกีบ นะครับเริ่มเป็นกีบผมจะตัดอีกรอบหนึ่งครับนี่ ครับกีบใหญ่แข็งนะครับบ่มีลม นะครับผมจะตัดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อบ่ให้สูงเกินไป นะครับสูงเกินไปนี่แหละทำให้เพิ่นล้มพี่น้อง นะครับทำให้เพิ่นล้ม ก็เลย เป็นที่มาของคำว่า เพิ่มผลผลิต ให้กับข้าวนะครับฮวงก็สิใหญ่เด้พี่น้องเพราะว่าใบบ่หลายบ่ได้ญาติกันกินบ่ได้แย่งอาหารกัน นะครับฮวงก็ใหญ่ ลำต้นแข็งแรง นะครับ ลำต้นแข็งแรง นะครับนี่ ทางพุ่นก็กำลังเขียวผมสิตัดอีกรอบหนึ่งนะครับจะเอาปุ๋ยมาหว่าน หลังจากนี้นะครับเพราะว่าเดือนนี้มันเดือนเก้าแล้วนะครับ ประมาณกลางๆเดือนเก้า เมื่อแม่นเดือนเก้าก็สิเบิดแหละ นะครับ ไปปลายเดือนเก้านะครับจะเอา ผมจะใส่สูตร อ่าตัวท้ายสูงมาใส่เลยนะครับอีกเทื่อเดียวก็พอนะครับเพราะว่าใส่แล้วก็ตัดเลย นะครับเดือนสิบนี่ก็เริ่มตั้งท้องแล้วเขานะครับเดือนสิบก็เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับผมก็จะรีบ นะครับในเนี่ยละในเล่า ปลายเดือนนี้นะครับ ที่เป็นการเพิ่มผลผลิตทรงฮวงบ้านบ้านภาษาบ้านเฮาเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นทรงฮวงพี่น้องเออทรงฮวงข้าวเพิ่นว่า นะครับ เพื่อ ให้ ข้าวได้สะสมอาหารได้ดีนะครับ กลับไปเลี้ยงลำต้นนะครับเพื่อตั้งท้องออกฮวงมาฮวงกับสิใหญ่มีน้ำหนัก นะครับ อ่ะจากนั้นก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมชม นะครับช่อง อันน้อยๆนะครับขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณคำแนะนำขอบคุณคำติชมนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ติดตามชม อ่าช่อง พ่อใหญ่กิkonpataibanนะครับว่าจะเป็นทาง ไทยเฮาหรือว่าทางพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับที่ ติดตามรับชมก็ขอกราบขอบคุณนะครับเรื่องที่ ดู นะครับที่ติดตามผลงานของผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม